ถือ
มา
ครับ
อ่ะพี่ถามตรงๆเลยการกลับมาเจอกันอีกในรอบ1 ปีสำหรับคู่เรา
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ในรอบหนึ่งปีการกลับมาเจอกันจริงๆผมว่ามาเจอกันตลอดนะหมายว่าเหมือนกับอาจจะไม่ได้มีงานร่วมกันแต่ว่าจริงๆมันในค่ายเราแบบเจอกันตลอดอยู่แล้วครับอืม
ใช่ อืม ใช่ครับก็ มันก็ไม่เชิงว่าครบรอบ1 ปีอย่างที่บอกจริงๆแหละเพราะว่าเราก็ ถ้าเกิดว่าเป็นงานบ้านงานรวม
ครับ
หรือว่าทำพิธีกรรมใดๆต่างๆที่
อืม
ค่ายที่ออฟฟิศเนี่ยเราก็จะเจอกันตลอดอยู่แล้วครับใช่อืม
อืม ครับ ซีรีส์ใช่ไหมฮะสำหรับเรื่องนี้เหรอครับก็ อ๋อจริงๆดีใจครับเพราะว่าจิมมี่เป็นเขาเรียกนะ เป็นคู่ partner กันมา <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> ทำไม ก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอจิมมี่อีกทีนะครับเพราะว่าจริงๆจิมมี่อ่ะเป็นคู่ partner ที่ทำงานร่วมกันมาตลอดจะบอกว่า
อืม
เขาเรียกนะนักแสดงที่ ทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่า ดีใจแล้วก็แบบ เขาเรียกนะ flow ที่สุดอ่ะคือจิมมี่ครับ
อืม
สำหรับผมนะ
เพราะอย่างย้อนกลับไปตอนซีรีส์เรื่องที่แล้วหลายคนมองว่าเรือของเราน่าจะจอดอยู่ที่ท่าแล้วไม่น่าแล่นต่อตรงนั้นมันรู้สึก
อืม อืม
อืม
ไงมากับที่รู้สึกแฟนคลับเขาค่อนข้างเสียดายกับคู่เรา
อืม
โอ้เดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับสำนักข่าวนี้นี่ง้างหมัดมาอย่างนี้เลยนะสำหรับคู่เรา
<laughs>
ฮึดรอละรอรอ เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันนะครับผมคำถามนี้
อืม
แต่เอาจริงๆอ่ะเราไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นเลย
ครับ
เรารู้สึกว่ามันเหมือนมี ทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
ความรู้สึกใดๆในตอนนั้นมันผมอะสำหรับตัวผมเองอะค่อนข้างที่จะ ไม่อยากจำมันเท่าไหร่มันเป็นความรู้สึกที่เราทั้งไม่มี
อืม
passion เรา เราเหมือนเราขุดตัวเองออกมาทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากที่จะ พูดถึงมันเท่าไหร่ใช่ครับ
อืม
ฝากด้วยครับอืม
แล้วพออย่างล่าสุดที่ไปออกงานด้วยกันแฟนคลับก็วีดกันแบบว่า
อืม
ครับ
กลับมาแล้วเรือลำนี้เรารู้สึกยังไงบ้างหลายคนเห็นภาพนี้
อืม
ก็ดีใจครับจริงๆแบบเขาเรียกนะมันคือ ผมไม่ได้เจอแฟนคลับนานในฐานะแบบ
นักแสดง
เขาเรียกนะนักแสดงออกงานคู่กันอะไรเงี้ยเราก็เจอแบบแฟนๆที่แบบยังรอเราอยู่แล้วก็ไปเจอกันอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่เขาแบบว่า
อืม อืม
เหมือนเห็นสายตาเขาแล้วแบบอันเนี้ยที่ผมเขาเรียกนะ express ความรู้สึกตอนนี้ออกมามันคือมัน remind ถึงสิ่งที่เจอสิ่งที่เห็นนะครับ
อืม
มันเห็นสายตาที่เขามองแล้วก็แบบ เห็นความรู้สึกดีๆที่เขามอบให้สำหรับเราสองคนอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่แบบรักเราสองคนขนาดนี้แล้ว
แสดงว่ามันเป็นความคุ้นเคยที่เราเคยชินมาโดยตลอด
ใช่ครับ
กับสายตาจากนั้นนะ
อืม
อะไรครับใช่ครับ
วันนั้นเป็นยังไงบ้างได้คุยกับเขามาหรือว่าเขาเข้ามาทักอะไรยังไงบ้าง
หมายถึง
อืม
แฟนคลับมา
อะไรนะครับ แฟนคลับใช่ไหมโอ้ยจริงๆ ผมอะพูดตรงๆว่าจริงๆผมอะไม่ค่อยเสพทวิตเตอร์เหมือนผมเป็นคนไม่เล่นทวิตเตอร์เลยเพราะผมกลัวแบบเขาเรียกนะ
อืม
ผมแบบ ผมไม่อยากเสพทวิตเตอร์หรืออะไรเงี้ยเพราะ
กลัวพลังงานอะไร
อ่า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 
กลัวพลังงานลบหรืออะไรใดต่างๆอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าจริงๆแบบทวิตเตอร์มันมีพลังงานส่วนนั้นบ้างอะไรเงี้ยผมก็ หลังจากที่ทำงานตรงนั้นผมก็ไปดู Twitter อะไรเงี้ยมันเห็นแบบเห็น feedback เขาแบบเขาคิดถึงมากๆ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่แบบเหมือนรอมานานแล้วแบบ feel moment แบบนี้หรือว่าความรู้สึกแบบเนี้ยนี่แหละ
อืม ครับ
jimmy tommy นี่แหละความสนุกความเฮฮาหรือว่า
อืม ซอมซ่อ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
ไม่เชื่อไปดู
อืม
อุ้งตีนสุนัข <laughs> ได้
เอออุ้งตีนสุนัขอันนั้นของผมเองคือมันจะมีเป็น
ใช่ใช่
pin ที่แปะกับรองเท้าฮาวายนะแต่ครับ
ครับผม
ผมก็เลือกมาเป็นรูปอุ้งเท้าสุนัข
ครับ
แล้วคราวเนี้ยผมอะคิดคำไม่ออกผมก็เลยพูดเป็นอุ้งตีน ตีนและอ้าวตีนสุนัขแล้วกันเป็นคำสุภาพไปเลย
อืม
เอออะไรเงี้ยแล้วก็
ครับมันก็เป็นแบบ
ก็ยังใช้คำว่าสุนัขเนอะ
ใช่ยัง
ใช่ใช่
ไม่ใช่อุ้ง
ใช้เขา เออ
ใช่จริงๆมันคือแบบการที่เราออก ไปบน stage นะฮะแล้วก็แบบเหมือนไปใช้เขาเรียกอะไรในรอบหลายปีอะที่เราได้ไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยคุ้นชินกับคลังศัพท์ของเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบไม่ได้คิดไว้แล้วมันก็แบบบังเอิญหลุดออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันกลายเป็นแบบดีมันน่ารักเนี่ยมันก็เป็น
ครับ อืม ครับ
moment หรือว่าเป็นความรู้สึกที่แฟนๆทุกคนก็ น่าจะเข้าใจดีสำหรับแบบ jimmy tommy อะไรเงี้ย
เอา ถ้าขอพูดถึงเรื่องทวิตเตอร์นิดนึงถ้าเกิดว่าพี่เป็นฝั่งที่แบบไม่ค่อยได้ดูทวิตเตอร์อ่ะ
อืม
ผมมันจะเป็นฝั่งที่ดูทวิตเตอร์
อ่า
อืม
จะคอยเลื่อนดูว่าแฟนๆแบบคิดถึงเราขนาดไหนอะไรเงี้ยครับในทุกๆวันอ่ะเขาจะมีแบบว่า
อืม
เขาจะไปขุดรูปเก่าๆที่เราแบบหลังจากที่ตอนนั้นที่เราไม่ได้ มีงานนะครับเขาก็จะขุดรูปเก่าๆมาแล้วก็ลงแทบทุกวันเลยครับลงอยู่นั่นอ่ะลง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 เราก็แบบว่างงว่าโอ้โหนี่เขายังแบบ
อืม
support เรา
อืม
ยังไอ้นี่อยู่ขนาดนี้เลย
อันนี้เสริมนิดนึงหมายถึงว่าที่ไม่ได้เสพทวิตเตอร์หมายถึงว่าไม่ได้เล่นจนแบบเป็นเขาเรียกนะเป็น routine หรือเป็นแบบ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นกิจวัตร
กิจวัตรอะไรเงี้ยใช่ใช่
อืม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 
ของผมแต่ว่าพูดตรงๆก็มีครับหลังจากทำงานมาก็ไป search เหมือนกันหรือว่าแบบ
อืม
ว่างๆทีก็จะมา search ทีนึงอะไรเงี้ยก็เห็นตลอดครับว่าจริงๆแฟนแฟนๆก็
ครับ
tag มาตลอดหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าอะไรที่แบบคิดถึงพวกเราก็แบบ
อืม
คือพูดตรงๆว่าจริงๆเขาพยายามแฟนๆหลายๆคนนะครับเขาก็พยายามสื่อสารกับเราตลอดทุกช่องทางเนี่ยใช่ครับก็ รับรู้ได้สัมผัสได้ถึงความคิดถึงแล้วก็แบบความรักที่เขามีให้จริง
อืม ครับ
จริงๆพอเขาอยากสื่อสารกับเราเราได้มีอธิบายไหมในช่วงเวลาที่มันไม่ได้โพสต์หรือไม่อย่างเงี้ยเราสองคนได้อธิบาย
จริงๆผมได้ ผมอ่ะ จริงๆแฟนคลับก็มีหลายคนใช่ไหมครับผมก็ไม่สามารถสื่อสารได้แบบทีละคนแบบชัดเจนในจุดที่เขาแบบสงสัยเลยในจุดที่เขาแบบคิดถึงอะไรเงี้ยผมก็จะแบบโพสต์เป็นหนึ่งก้อนใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยที่แบบ
อืม
ทำให้ทุกคนแม่งให้ทุกคนเข้าใจจริงๆว่าแบบจริงๆแล้วตอนนี้ผมกำลังรู้สึกอะไรหรือว่าผมแบบ
อืม
บางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่ได้สื่อสารตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันคือไม่ใช่ว่าผมไม่รักอะผมมั่นใจว่าผมเป็นคนหนึ่งที่แบบรักแฟนคลับมากๆโดยที่แบบ
อืม อืม
เออผมใช้ความรู้สึกเยอะมากๆในการแบบเป็นนักแสดงหรืออะไรเงี้ยจริงๆอาชีพนักแสดงสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามัน
อืม
มันค่อนข้างที่จะ ผมไม่รู้ว่าผมใช้ความเป็นนักแสดงได้แบบถูกต้องหรือเปล่า แต่ว่า
อืม
ผมมาค่อนข้างใช้ความรู้สึกเยอะมากๆมันเหมือนแบบแฟนๆทุกคนเป็นเหมือนครอบครัวผม
อืม
หรือว่าเป็น
อืม
เพื่อนที่รู้จักผม หรือว่าเป็นคนที่เรารักเลยอะฮะ
อืม
ผมจะค่อนข้าง sensitive นิดนึงกับคำพูดหรือว่ากับอะไรต่างๆเนี่ยผมเลยแบบ
อืม
เลือกที่จะไม่เสพหรือว่าตัดขาดทวิตเตอร์ไปแต่ว่าพอถึงจังหวะที่ผมแบบได้สื่อสารนะผมก็จะแบบสื่อสารความรู้สึกของผมจริงๆแบบลึกๆเลยให้ฟัง
อืม
ซึ่งเขาก็ชินและเข้าใจในความเป็นเราสองคนเรารู้สึกไงกับตรงนี้ที่หลายคนเข้าใจและให้พื้นที่
ใช่ครับใช่ อืม
ของเราทั้งคู่โดยที่แบบว่าไม่แบบไปถามไปจี้ว่าทำไมอะไร
อืม
อืม
ยังไง
อืม
ก็ดีครับแบบหมายถึงว่าเขาเรียกนะปลื้มปริ่มใจอ่ะมันคือความที่แบบ
อืม
มันคือเขาใช้คำว่า คือผมจะใช้คำแรกเสมอสำหรับแฟนๆผมทุกคนว่าแบบว่ารักผมที่แบบผมเป็นผมนะครับแล้วก็
อืม
ผมมั่นใจว่าแบบแฟนๆหลายๆคนที่ยังอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบ ยังอยู่แบบหนาแน่นหรืออะไรจริงๆอ่ะเพราะเขาแบบเขาเคารพตรงนี้สำหรับผมจริงๆแล้วก็เขาเข้าใจผมจริงๆแล้วผมก็เลยรักแฟนๆของผมทุกคนมากๆในสายตาที่ผมหันไปมองเขาอ่ะคือเขาแบบ
อืม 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 อืม
เขารักผมจริงๆอ่ะผมก็เลยแบบ
อืม
รักเขาด้วยแบบหัวใจของผม100% เหมือนกัน
ครับ
จิมมี่
อืม
ของผมก็ เป็นความ ยังเป็นความทึ่งอยู่เลยครับที่ว่าเขายังอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม อืม
แล้วเราก็ appreciate ตรงนั้นมากๆเราซาบซึ้งมากๆเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าย้อนผมอยากจะพูดย้อนไปถึงช่วงเวลานั้นสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
อืม
ที่แบบห่างหายไปมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราอยาก call out เรื่อง ความบาดแผลทางจิตใจมากเลยสำหรับคนทุกคนเลยนะครับ ที่เมื่อกี้ที่หลายสำนักข่าวเลยที่พูดมาผมเวลาอวยพรปีใหม่ผมจะอวยพรให้สุขภาพใจแข็งแรงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราเข้าใจว่า มันเหมือนว่าคนที่เขามีความว่าทางจิตใจอ่ะเขาเหมือนเขาแขนขาดอ่ะเขาขาขาดอ่ะแต่ว่าเขาต้องเดินไปทำงานให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งมันเป็นความที่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เข้าใจก็จะงงว่าเฮ้ยไอ้นี่อ่อนแอไอ้นี่ไม่สู้ชีวิตไอ้นี่ไม่เห็นค่าในสิ่งที่ตัวเองมี ถ้าคุณไม่เคยเป็นคุณจะไม่มีทางรู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณแล้วอ่ะ คุณอาจจะอยากเดินไปขอโทษเขาคนนั้นที่คุณเคยว่าไว้ก็ได้ครับ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นใจกันและกันดีกว่านะครับ ใช่ ในวันนั้นนะผมรู้สึกได้ว่ามันมีหลายความรู้สึกมากเลยแต่มีความรู้สึกหนึ่งที่ใหญ่มากๆเลยคือผมไม่ ควรที่จะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับแบบว่าผมแบบไม่ดีพอที่จะอยู่ตรงนี้แบบว่าเหมือนว่าพอเรามองไปรอบๆว่า คนอื่นเขา พัฒนาตัวเองไปถึงไหนแล้วอะ แต่เรายังอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราก็พยายามมากๆแล้วแต่มันเหมือนว่า เรายังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เรากลายเป็นคนที่ไม่พัฒนาตัวเองหรอวะเราอยากจะทำงานออกมาให้ดีแต่เราทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับจน ผมรู้สึกว่าผมไม่มีคุณค่าพอได้อยู่ตรงนี้ไม่สมควรที่อยู่ตรงนี้อะไรเนี่ยครับจนเรากลับไปแล้วเราก็ทบทวนตัวเอง เราเปลี่ยน mindset ต่างๆเรา ดูว่าเราเปลี่ยนวิธีการมองโลกอะครับแล้วมันง่ายขึ้นมากเลยตอนนี้เรามันง่ายขึ้นมาก ก็เลยทำให้เหมือนแบบเราพ้นขึ้นมาจากตรงนั้นได้แล้ว
แล้ววันที่อะไรที่มันทำให้กลับมาเป็นทอมมี่จิมมี่อีกครั้งหนึ่ง jimmy tommy อีกครั้งหนึ่ง
ความ
ผมว่าจริงๆมันคือความตกตะกอนมาหรือว่า
ความ
มันคือสิ่งที่มันแบบ ผ่านไปแล้วแล้วมันเหมือนทุกคนที่แบบ
เป็นประสบการณ์
เออณช่วงณแบบความรู้สึกที่มันแบบหนักอึ้งอย่างเงี้ยฮะผมรู้สึกว่ามัน
อืม
ในณขณะนั้นมันอาจจะ ตึงมากๆจนเราไม่สามารถแบบ จัดการกับมันได้แต่พอมันผ่านช่วงเวลาไปแล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะคลี่คลายหรือว่าผ่อนคลายขึ้นความรู้สึกที่มันเข้มข้นในตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบ
อืม อืม อืม
น้อยลง
อืม
แล้วเราค่อยๆแบบทบทวนแล้วเราก็แบบค่อยๆเห็นกับสิ่งที่แบบที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็แบบมองเห็นทางสว่างหรือว่าจุดที่เราแบบควรจะจัดการและควรจะเป็นอะไรเงี้ยครับมากกว่าผมว่าน่าจะเป็นทางนั้น
อืม ถ้าของผมจะเป็นเรื่อง การปล่อยวางครับ
อืม
ปล่อยวางทุกสิ่งเลยที่เราทั้งที่เรามองคนอื่นและคนอื่นมองเรา
อืม
ยอมรับข้อเสีย ของกันและกันและซาบซึ้งในข้อดีที่เราเคยมีให้กันมาตลอด
อืม อืม
แล้วก็ เป็นความคิดถึงแล้วกันครับ
อืม
เป็นความคิดถึงที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราได้ มายืนสัมภาษณ์ตรงเนี้ย แล้วเรายืนคนเดียวอ่ะ มันจะไม่สนุกเท่าเรายืนด้วยกันอะไรเงี้ยครับเราถ้าเราแบบเราไปทำงานคนเดียวเราจะไม่สนุกเท่าเราไปทำงาน
อืม
ด้วยกัน
อืม
อย่างเงี้ยครับเป็นความคิดถึงความเข้าขาความซิงก์กันที่เราคิดถึงมาก
ใช่ครับ
ก็สื่อสารว่าความคุ้นเคยที่เคยมีมันหายไปมีคนเดียวมันก็
ๆใช่มันกลายเป็นว่าเหมือนเราเพิ่งมารู้ว่าเราเคยมีอะไรในตอนที่เราไม่มีมันแล้วครับนั่นแหละครับจะทำให้เราซาบซึ้งว่าเราเคยมีอะไรบ้างอืม
อืม ตอนที่พอจะต้องขึ้น stage ใหม่อ่ะมันมีความกังวลกับเรื่องที่แบบว่าคนจะ support เราเหมือนเดิมไหมมันมีตรงนี้ไหมหรือว่า
อ
ผมืว่าตรงนั้นมันไม่มีเลยฮะสำหรับ
ม อืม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 
จริงๆ jimmy tommy <laughs> มันโคตรสนุกเลยอะสำหรับผมนะแบบ
อืมอืม
ในการที่จะมาทำงานอะไรแต่ละครั้งอะผมแบบ
ครับ
ถ้าในช่วงแรกๆของ part ของการทำงานของเป็นนักแสดงผมจะเป็นคนกดดันตัวเองมาก
อืม อืม
หลังๆนี่คือผมปล่อยเพื่อ เพราะว่า เหมือนปล่อยให้มัน flow ไปเลยครับผมรู้สึกว่าแค่ผมมีความสุขอะแล้วก็
อืม
ผมแค่ไปมีความสุข บน stage อะแล้วแบบว่ามวลอารมณ์หรือว่าสิ่งที่แฟนๆจะได้รับอะมันคือความรู้สึกที่ผมกำลังรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยก็แบบก็
อืม ครับ
นั่นแหละฮะ
แต่วันนั้นสนุกมากเลยเนาะ
สนุกครับหมายถึงว่า
อืม
มันอาจจะเขาเรียกนะมันไม่ได้มีความ perfect อยู่แล้วสำหรับคู่ผมอะมันคือความแบบ
อืม
ความเป็นธรรมชาติอะความเป็นเราอะ
อืมอืม
แล้วเราก็แบบแค่ไป ไปทำมันไปมีความสุข แล้วก็แบบรู้ว่าคนที่เรารักอยู่ตรงข้างหน้าอะไรเงี้ยเราก็แค่อยากสื่อสารความรู้สึกอะไรหรืออยาก
อืม
มอบอะไรให้อะไรเงี้ย
ครับ
แสดงว่ามาถึงปุ๊บก็คือต่อติดกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
แค่มองตาก็ไม่ต้องจูนกันแล้ว
ใช่นะ
ใช่ไหมเราไม่
จริงๆแล้วผมจะบอกว่ามันมีถ่ายแบบเบื้องหลังหรือถ่ายอะไรต่างๆ
เอองงมาก
ซึ่งเราไม่ได้ทำงานร่วมกันไปเลยอะแล้วแบบ
อืม
มันไม่ได้มีอะไรที่มันมา stick สมมติเป็น dialogue แล้วกันมันไม่ได้มี
อืม
dialogue มาเลยแล้วแบบพอเราโยนเข้าไปหน้างานปุ๊บเราสองคนปุ๊บเราทำเสร็จปุ๊บในสถานการณ์ตรงนั้นอะแล้วพี่เขาก็มาชมแบบมาบอกว่าเฮ้ย
อืม
you สองคนแบบ sync กันมากเลยนะแบบเล่นเล่นซีรีส์เรื่องอะไรอยากกลับไปดูเลยอะไรเงี้ยใช่ใช่
อืม อื ม มันถึงบอกว่ามันคือความคิดถึงว่า เราเคย sync กันยังไงเราเคยมีกันและกันยังไงวันนั้นมันมาปุ๊บมันปุ๊บไปเลยครับทุกอย่างมันดีไปหมดเลยครับสำหรับวันนั้นสำหรับเรานะอืม
ครับ
หลังจากนี้เรือเราสองคน ออกแล่นแล้วเราเตรียมตัวยังไงบ้างกับ
อืม ครับ
line up ปีหน้า
อืม
ออฟไม่อยู่ออฟไม่
พี่อ๊อฟอยู่ไหน
ครับ
เดี๋ยวกูบอกให้
<laughs>
ยังไงบ้างคู่เรา
เอาจริงๆอ่ะคือผมอ่ะ เป็นเราเรียกว่าโปรเจกต์หน้า
อืม
ที่ผมจะพูดเผื่อไว้เลยว่าไม่รู้จะมีหรือไม่มี
อ้าวทำไมอ่ะ
อืม
เพราะว่าเราอ่ะไม่รู้เราไม่อยากจะพูดว่ามีแน่ๆ
อืม
เพราะว่า
เรียกออกมา
ถ้าพี่ออฟมาเราอาจจะเปลี่ยนคำพูดกลายเป็นมีแน่ๆก็ได้
<laughs>
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
แล้วอาจจะดึงเข้ามาข้างๆแล้วก็
อ๋อ
เป่าหู
อ๋อคือพูดเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
และอันนี้อย่าตัดทิ้ง
เออเออเอออย่างนั้นครับไม่แต่จริงๆไม่อยากไปกดดันพี่ออฟ
ทำไมเราคิดว่ามันจะไม่มีทำไมคิดเผื่อไว้ขนาดนั้น
อ่า ไม่ได้คิดเผื่อขนาดนั้นผมแค่รู้สึกว่าแบบเหมือนมันยังไม่ได้แบบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราไม่อยากจะพูดเพื่ออะไรบางอย่าง
ไม่ใช่เรา อืม ใช่ อืม
อืม
อาจจะ
พี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟ
โอ้โหเป่าหูอย่างเงี้ยเหรอโอเค
<laughs>
ไม่ได้คิดว่าจะไม่เกิดขึ้นแต่แค่เราไม่อยากจะ confirm ว่ามันมีหรือไม่มีแต่จริงๆอ่ะเราอยากมี
อืม ครับอืม
อ้าวกดดันพี่ออฟอีกแล้วไม่คือพี่ออฟเรารู้ว่าเขามีเรื่องหลายเรื่องเยอะมากเราแล้วแบบว่าการที่เรามาพูดแบบนี้แล้วโดยที่เรายังไม่ได้คุยกันหลังบ้านอ่ะ
<laughs> อืม ครับ
มันดูไม่ได้ให้อาจจะไม่ได้ให้เกียรติผู้ใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าไม่อยากบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีแน่นอนทั้งที่แบบว่าอาจจะยังไม่มีอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ ครับ
แต่ เท่าที่คุยกันอ่ะคือเราถามเรามีหลังบ้านเรามี เรียกแบบว่าแซมแซมมาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับว่าอาจจะเป็นอะไรยังไงบ้างแต่ว่าเรายังไม่ได้อยาก confirm
ครับอืม
ก็อยากให้ทุกคนรอดูแล้วกันนะครับ
อืมจริงๆช่วงนี้ก็เหมือนโฟกัสเขานะโฟกัสสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมากกว่าครับแล้วก็มีสมาธิกับมันแล้วก็จดจ่อกับมันพยายามจะทำสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆเนี้ยให้มันดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้คิดถึงแบบ
ครับ อืม ครับ อืม
อะไรขนาดนั้น ใช่ครับต้องไปรอลุ้นกัน่นะครับ
ใช อืม
ครับขอบคุณมากครับ